สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ บทที่ แปด หน้าที่ ห้า เรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง สอง หลัก ตัวหารและผลหาร หนึ่ง หลัก โดยการหารยาวค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักก่อนว่าอะไรคืออะไร อ่ะ เรามาดู สิบหก คุณครูจะเรียกว่าตัวตั้งค่ะ อ่า หนูสังเกตดูตัวตั้งจะอยู่ข้างในใช่ไหมคะ ต่อไป สอง คุณครูจะเรียกว่าตัวหารค่ะ ตัวหารจะอยู่ด้านนอก ทีนี้เด็กๆดูเครื่องหมายนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายการหารยาวค่ะ หนูเขียนไว้ในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืม ทีนี้หนูดูสูตรคูณง่ายๆเลย อันดับแรก ข้อนี้ สิบหก หาร สอง เท่ากับจำนวนใด อันดับแรกหนูต้องดูสูตรคูณแม่ สอง ค่ะ อ่ะ หนูเขียนโยงไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ดูสูตรคูณ แม่ สอง อันดับแรกเราต้องดูจากหลักที่อยู่ข้างหน้าสุดก็คือหลักสิบ สอง คูณอะไรได้หนึ่ง ไม่มี ต่อไปเราจะเลื่อนไปดู สอง ตัวพร้อมกัน สอง คูณอะไรได้ สิบหก สอง คูณแปด ได้ สิบหก เวลาเด็กๆเติมคำตอบเลขแปด หนูต้องเติมข้างบนเลขหกค่ะ และหนูก็เขียนผลลัพธ์อีกรอบว่า สอง คูณแปด ได้ สิบหก จากนั้นหนูนำตัวที่อยู่ตัวตั้งที่อยู่ข้างในเครื่องหมาย ลบกับตัวที่หนูเขียนเมื่อกี้นี้คือผลลัพธ์คูณตัวหารก็จะได้ศูนย์ แบบนี้แสดงว่าคำตอบก็คือ แปด นั่นเอง ทีนี้คุณครูจะพาหนูตรวจคำตอบ หนูเขียนไว้ข้างๆตรงนี้นะคะว่า ตรวจคำตอบ การที่เราจะตรวจคำตอบ เราจะดูว่าคำตอบที่เราคิดน่ะถูกไหม โดยเราจะนำตัวหารไปคูณกับผลลัพธ์ค่ะ ตัวหารของข้อนี้ก็คือ สอง ผลลัพธ์ของข้อนี้ก็คือ แปด สอง คูณแปด ได้ สิบหก ซึ่ง สิบหก มันคือตัวตั้ง แสดงว่า แปด เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ หนูก็เขียนว่า ดังนั้น แป ด เป็นคำตอบ ที่ ถูกต้อง อ่า เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายแบบไม่เขียนไปด้วยนะคะ การที่เด็กๆจะตรวจคำตอบ หนูต้องนำตัวที่อยู่ด้านบน คือผลลัพธ์ มาคูณกับตัวที่อยู่ด้านนอก ก็คือตัวหาร ถ้าคูณกันแล้วได้ เท่ากับตัวตั้ง ตัวที่อยู่ข้างใน ก็ถือว่าคำตอบนั้นถูกต้องค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาทำอย่างรวดเร็วข้อที่สอง สิบห้าหารห้า เด็กๆจะต้องดูสูตรคูณแม่ ห้า ห้า คูณอะไรได้ สิบห้า ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า ใส่ที่หลักหน่วยนะคะ เขียนอีกรอบนึง เติมเครื่องหมายลบ ตรงนี้เป็น ศูนย์ คำตอบข้อนี้ก็เลยได้ สาม ค่ะ ต่อไปข้อที่สาม หนูต้องดูสูตรคูณแม่ สี่ สี่ คูณอะไรได้ สอง ไม่มี เลื่อนไปดูถัดไป สี่ คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ สี่ คูณ หก ได้ ยี่สิบสี่ หก ที่หนูจะใส่จะต้องอยู่บนเลขสี่ เขียน อีก หนึ่งรอบ เติมเครื่องหมายลบ นำไปลบกันแล้วได้ ศูนย์ นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็เลยคือ หก ต่อไป สี่สิบห้า หาร เก้า เท่ากับจำนวนใด หนูต้องดูสูตรคูณแม่ เก้า ค่ะ เก้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า เก้า คูณ ห้า ได้ สี่สิบห้า จบแล้วค่ะ ข้อนี้ง่ายมาก เติมเครื่องหมายลบ กันได้ ศูนย์ คำตอบข้อนี้ก็คือ ห้า ต่อไปข้อที่ ห้า สิบหก หาร แปด อันดับแรกเด็กๆต้องดูสูตรคูณแม่ แปด แปด คูณอะไรได้ หนึ่ง ไม่มี เราจะทำแบบเป็นเทคนิคลัด ดูครั้งเดียว แปด คูณอะไรได้ สิบหก แปด คูณ สอง ได้ สิบหก ใส่เครื่องหมายลบ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่ หก ห้าสิบสี่ หาร หก เท่ากับจำนวนใด ดูสูตรคูณแม่ หก ค่ะ หก คูณอะไรได้ ห้าสิบสี่ หก คูณ เก้า ได้ ห้าสิบสี่ เติมเครื่องหมายลบกันได้ ศูนย์ เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบ เก้า เสร็จแล้วนะคะ สำหรับหน้านี้ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจ เม้นไว้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมาตอบค่ะ